สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆอร่อยๆมาฝากนะคะ ไข่เจียวหมูสับกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ แต่ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ นี่จ้าทุกคนวันนี้นี่ปุยมาทำน้ำพริกง่ายๆนะคะ น้ำพริกปลาร้าป่นปลานั่นเองนะคะ นี่ปุยใช้ปลาร้าสับที่เรามีนะคะแล้วมาโขลกกับปลาทูน่านะคะ ทูน่ากระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยแล้วก็เติมน้ำร้อนก็กลายเป็นน้ำพริกปลาร้าง่ายๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็เติมน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหม ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องยุ่งยาก อันนี้ก็เป็นสไตล์ของปุยเองนะคะ ถ้ามีปลาร้าสับ ทำไมถึงไม่กินปลาร้าสับเลย เพราะว่าปลาร้าสับเผ็ดมากค่ะทุกคน เราปุยก็เลยต้องเอามาทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลดความเผ็ดลงนะคะ ใครจะเอาวิธีปุยไปทำก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ นี่จ้าทุกคน หลังจากที่เราทำน้ำพริกแล้วนะคะ นี่ปุยก็จะทำไข่เจียวหมูสับนะคะ นี่ก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ไข่ แล้วก็หมูสับ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันแล้วก็เอาลงไปทอดกันนะคะ กระทะก็ร้อนแล้วนะคะ เรามาทำไข่เจียวไข่ทอดกันนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยว อ่า ได้แล้วค่ะ บ้านนี้ก็จะทำเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่คุณชายชอบรับประทานชอบกินนะคะ นี่ ใจร้อนค่ะ ใจร้อนนะคะเนี่ย <laughs> ว่ากระทะร้อนแล้วยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอให้สุกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนไข่เราก็ <laughs> เริ่มสุกเราก็จะมาทำเป็นแบบนี้นะคะ พริกไข่ค่ะ พริกไข่เจียวของคุณไม่เคยได้เป็นแผ่นกับเขาสักทีนะคะ เพราะว่าเวอร์ค่ะ เวอร์หมู หมู ทำไมถึงเวอร์ ก็เพราะเราออกมาจาก ช่องแข็งนะคะเราก็ ทำวันต่อวันนะคะคือก็มันเก็บข้ามวันมันก็จะไม่ดีนะคะ ก็เลยต้องใส่หมดค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็รอ รอเสร็จเลยนะคะทุกคน นี่จ้าทุกคนไข่ก็สุกแล้วนะคะเราก็ตัก พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะนี่นี่ค่ะ อืม อันนี้ ล้นถาดค่ะล้นถาดแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะวันนี้ ลูกค้า เยอะมาก ต้องบำรุง ต้องกินให้มีกำลังในการทำงานนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นี่ค่ะทุกคนไข่เจียวหมูสับเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทอดไข่ใส่หมูสับนะคะนี่ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคนกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ใครจะทานแต่ไข่เจียวแล้วก็ซอสพริกก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ วันนี้นี่ค่ะไปทานกับน้ำพริกค่ะนี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้าของเรานะคะ ง่ายๆค่ะวันนี้นี่ก็เป็นผักค่ะ ก็มีเหมือนเดิมค่ะผักมีอยู่แค่นี้นะคะตาม ตามฤดูกาลที่เขามีกันนะคะนี่ นี่ค่ะวันนี้เมนูนี่ค่ะ ไข่เจียวหมูสับน้ำพริก ปลาร้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ เอาเมนูอร่อยๆมาฝากนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะทุกคน